รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Ideas Today by Halfway.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเข้ามาพบกับวีกีและรายการ Ideas Today by hafele ค่ะ วันนี้วีกี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนบ้านนาสักจังหวัดลำปาง กับโครงการเฮเฟเล่แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคม ภายใต้คอนเซปต์ โรงเรียนดีชีวิตมีสุขปีที่สามนะคะ กิจกรรมจะเป็นยังไงข้างในก็ทำวิธีมาเลยค่ะ
กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมกับโครงการเฮเฟเล่แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับสังคม ภายใต้แคมเปญโรงเรียนดีชีวิตมีสุข โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะพัฒนาและช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการพัฒนาสุขลักษณะอนามัย และสภาพแวดล้อมขั้นพื้นฐานของนักเรียนในพื้นที่อันห่างไกล เผลอแป๊บเดียวนะครับ การดำเนินงานของโครงการนี้ก็เข้าสู่ปีที่ สาม แล้ว วันนี้รายการ Idea Today by hafele และพี่ๆจากบริษัทเฮเฟเล่ประเทศไทยจำกัด พาเราขึ้นเหนือไปกันที่โรงเรียนบ้านนาสักอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง เพื่อทำกิจกรรมแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับน้องๆนักเรียนที่นี่ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับกิจกรรมต่างๆ เราตามคุณวิกกี้ไปพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกันก่อนดีกว่าครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้วีกี้อยู่กับท่านผอของโรงเรียนบ้านนาสักค่ะ สวัสดีค่ะค่ะท่านผอค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผอค่ะผลหน้าเนี่ยสภาพของโรงเรียนแห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับโรงเรียนบ้านนาสักนี้ได้ สร้างมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีนะครับบางจุดอาคารสถานที่ก็มีสภาพที่เสื่อมโทรมนะครับ
อือฮึ
โดยเฉพาะห้องน้ำห้องส้วมบางครั้งนักเรียนจะใช้เนี่ยต้อง
อืม
สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ซึ่งยังไม่เพียงพอ
เข้ามารวมในโครงการของเฮเฟเล่ได้อย่างไรคะ
อพอดีมีทางพี่ๆทีมงานทางบริษัทเฮเฟเล่เนี่ยได้ออกมาสำรวจในโครงการโรงเรียนดีชีวิตมีสุขนะครับ ก็เห็นว่าโรงเรียนบ้านนาสักเนี่ยมีสภาพห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยที่ต้องได้รับการสนับสนุนหรือพัฒนาได้ให้ข้อมูลกับทางทีมงานไปครับและนักเรียนนะครับเมื่อได้รับทราบว่าทางบริษัทเนี่ยอนุมัติที่จะปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วมกับเด็กๆเนี่ยเด็กๆดีใจมากนะครับที่ว่าจะได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดแล้วก็ถูกสุขลักษณะครับผมและ
ค่ะ
คณะครูนะครับกรรมการสถานศึกษารวมทั้งผู้ปกครองนะครับก็ รู้สึกดีใจและขอขอบคุณทางบริษัทเฮเฟเล่ประเทศไทยจำกัดนะครับที่ได้สร้างโอกาสสร้างพื้นฐานนะครับ
ค่ะ
ความพร้อมทางด้านอาคารสถานที่แล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการกีฬาแก่เด็กๆเนี่ยนะครับผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆเนี่ยยิ้มดีใจกันมากนะครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านผอสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โครงการนี้มีการดำเนินการภายใต้แนวคิดหลัก สาม ประการนะครับ ซึ่งได้แก่ความสะอาด ความปลอดภัย และการมีมาตรฐานในการดำรงชีวิตขั้นพื้นฐานที่ดี ซึ่งในการนี้ทางบริษัทเฮเฟเล่ได้ช่วยเหลือโดยการปรับปรุงพัฒนาอาคารเรียน ส่งมอบห้องสุขาที่ได้มาตรฐาน ตลอดจนมอบทุนการศึกษา อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์การกีฬา เพื่อให้น้องๆได้มีความสุขในการเรียนหนังสือ และพี่ๆชาวเฮเฟเล่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการนี้จะสามารถพัฒนาต่อยอดคุณภาพชีวิตของน้องๆนักเรียนได้อย่างยั่งยืนครับ
นี่เป็นเพียงแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ผู้ใหญ่อย่างเราสามารถจะแบ่งปันให้กับเด็กๆได้นะคะ วิกกี้และชาวเฮเฟเล่มีความสุขมากทุกครั้งที่มาทำสิ่งดีๆแบบนี้ค่ะ เวลาของรายการ Idea Today by hafele หมดลงแล้วนะคะ พบกันครั้งหน้าเวลาเดิมหกโมงห้าสิบห้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ สำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครบรอบ ยี่สิบ ปีเฮเฟเล่แจกทุกภาค แจกทุกเดือน เพียงซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาทที่ร้านตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ รับทันทีคูปอง หนึ่ง ใบ ร่วมลุ้นรางวัลมูลค่ามากกว่า สาม ล้านบาท ส่งคูปองได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รีบส่งเข้ามากันเยอะๆนะครับ